Hi, good morning, student. How are you today? Welcome back to my class. สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกรอบนะครับสำหรับ class English class นะครับ Today we gonna learn about the weather นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ The weather สภาพอากาศนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ โดยเราจะเขียนแต่งประโยคแบบง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับการบอกสภาพอากาศเป็นยังไงเช่นยังไงครับ ประเทศไทยเป็นไง มีอากาศแบบไหนบ้างครับ อากาศร้อนใช่ไหมครับ หนาว ฝนตกบ้าง ใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนเป็นภาษาอังกฤษกันเลยโอเคไหมครับ ไป โอเค student ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับ เราก็มาดูที่ vocabulary กันก่อนเลย ให้นักเรียนทุกคนนะครับ open on first page นะครับเปิดที่หน้าแรกเลย เห็น handout 1ไหมครับ ใบความรู้ที่ 1 มาดูที่คำสั่งครับ directions เขาบอกว่า listen and repeat นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ฟังคำศัพท์ แล้วก็ออกเสียงตามครูนั่นเอง โอเคไหมครับ ทีนี้ เรามาดูแรกเลยครับ พร้อมหรือยัง ทุกคนพร้อมหรือยัง Are you ready? โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ คำแรกนะครับ ออกเสียงตามครูนะ Repeat after me. Rainy, rainy ฝนตก Good job. Next. Number two. Hot, hot ร้อน เก่งมาก Cold, cold หนาว เสร็จแล้ว โอเค Job. Stormy, stormy แปลว่าอะไรครับ รูปภาพนี้ พายุใช่ไหมฮะ สภาพอากาศพายุ ต่อมา cloudy, cloudy เมฆครึ้มนะครับ อากาศเต็มไปด้วยเมฆหมอกต่อมาครับ sunny, sunny แดดจัดนะครับ Weather weather สภาพอากาศนะครับ And the last one, today today วันนี้โอเคไหมครับ อ่ะ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูกันที่ handout 2 กันเลยครับ ต่อมา โอเค ให้นักเรียนทุกคนนะครับ open on next page นะครับ เปิดไปที่หน้าถัดไปเลย โอเคไหมครับทุกคนเปิดหรือยัง เปิดแล้วเนาะ โอเค เรามาดูที่คำสั่งครับ listen and read listen and read ให้นักเรียนนะครับ ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ไปพร้อมกันกับครูเลย โอเค นะครับ เรามาดูที่ handout 2 ครับ handout 2 นะครับ มันคืออะไรครับ มันก็คือโครงสร้างนะครับ structure ของประโยคการถามและตอบเกี่ยวกับ weather สภาพอากาศนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ประโยคคำถามกันก่อนเลยนะครับ เมื่อเราจะถามว่าอากาศเป็นยังไงบ้าง อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราจะใช้ประโยคว่า What is the weather like? นี่เห็นไหมฮะ What is the weather like? นะครับ What is the weather like? จากนั้นอ่ะสมมุติว่าอากาศเนี่ยครับเป็นไงครับ รูปนี้มีหิมะตก คนใส่เสื้อกันหนาวใช่ไหมครับ รูปนี้เห็นไหมฮะเราก็จะตอบได้ว่าไงครับ ประโยคคำตอบอากาศหนาวใช่ไหมอากาศหนาว อากาศหนาวเราก็จะตอบได้ว่า it is อะไรครับ cold it is cold นะครับ อากาศมันหนาวมากเลย it's cold มาดูที่ตัวอย่างนะครับ A เขาบอกว่าอะไรครับ What the weather like? อากาศเป็นไงบ้าง ส่วน B ก็ตอบว่า it's cold นะครับ เพราะว่าตัวอย่างมันเป็นอากาศหนาวใช่ไหมฮะ it's cold เราจะตอบว่าอะไรได้อีกครับ ถ้าเป็นสมมุติอากาศร้อน is hot ใช่ไหมครับ ถ้าฝนตกล่ะ is rainy ถ้าหิมะตก เอาไม่สิ ถ้าพายุเข้า is stormy โอเคไหมครับ ประมาณนี้ถ้าเมฆคลุ้มเลยล่ะ เมฆแบบว่าเมฆเต็มเลย เมฆเต็มท้องฟ้าเลย is cloud is cloudy โอเคไหมครับ เย้ เก่งมาก อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมี easy quizzes นะครับ ให้นักเรียนลองทายกันดูบ้าง ว่ารูปภาพนี้ มันคืออะไร มันคือสภาพอากาศอะไร โอเคไหมครับ อ่ะ เรามาดูที่ประโยคคำถามภาษาอังกฤษเลย เขาถามว่าไงครับ What's the weather like? What's the weather like? What is หรือว่า what the weather like ก็ได้นะครับ อันนี้คือรูปย่อของ is ใช่ไหมครับ What's the weather like? อ่ะ อากาศเป็นไงครับ Look at the picture, student. มีตุ๊กตาหิมะ มีคนใส่เสื้อกันหนาวอีกแล้ว หิมะตกด้วย Is อะไรครับ หนาวหนาว is หนาว Is cold. Good job เก่งมาก Is cold นะครับ อากาศหนาว เก่งมาก Excellent โอเค ทีนี้มาดูที่ข้อถัดมาครับโอ้ฝนตกใช่ไหมฝนตก แต่ว่าไม่ใช่แค่ rainy นะครับ ไม่ใช่แค่ฝนตกธรรมดา แต่มันมีแล้วครับ มีสายฟ้าผ่า ฟ้าร้องนะครับ ฉะนั้นคืออะไรครับ What's the weather like? คืออะไรฮะ มีพายุ มีพายุ Is stormy นะครับ is stormy นะครับ อากาศเป็นไง อากาศมีพายุนั่นเอง พายุเข้า โอเคไหมครับ Good job เก่งมากทุกคน Job clap your hand โอเคครับ ทีนี้เราก็ได้เล่นเกมนะครับ กันไปบ้างแล้วนะครับ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจมากขึ้น ทีนี้ครูจะให้เราทุกคนนะครับ ได้ฝึกนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับ ก็จะมีทั้งแบบฝึกหัดทั้ง 2 ชิ้น โอเค ทีนี้เรามาดูชิ้นแรกกันก่อนนะครับ worksheet 1 โอเค ให้ทุกคนนะครับ open on page worksheet 1 นะครับ เปิดที่แบบฝึกหัดแรก Direction เขาบอกว่าอะไรครับ Look and write นะครับ ให้นักเรียนนะครับ look the picture เห็นไหม the picture เห็น picture ปะนี่ look the picture คนกำลังแบบหน้าบูดเลย โอ้ย อากาศร้อน แล้วก็ write นะครับ นี่ครูมีคำศัพท์มาให้นะครับ ทั้ง 5 คำก็เลือกตอบมันได้เลยนะครับ For example นะครับ ดูข้อแรกครับตัวอย่าง Look at the picture เป็นไงครับ ผู้หญิงคนนี้ร้อนใช่ไหมครับ ร้อน ภาษาอังกฤษร้อนแปลว่าอะไรครับคำศัพท์คือ hot hot นะครับ ร้อน ร้อน แล้วก็เอา hot นะครับ มาตอบในช่องว่างที่ 1 เลย hot โอเคไหมครับทีนี้มาดูข้อ 2 นี่ก็จะมีข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นะครับ แล้วก็เอาคำศัพท์นะครับ มาเขียนต่อได้เลย เขียนใส่เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนักเรียนสามารถเขียนใส่สมุดได้เลยนะครับ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 แต่ไม่ต้องวาดรูปก็ได้นะครับ โอเคไหมโอเค ที่ worksheet 2นักเรียนครับ directions ก็บอกว่าอะไรครับ worksheet 2เปิดหรือยัง เปิดหน้า worksheet 2ยัง Look and write the sentence นะครับ ก็คำถามนะครับ ก็จะเป็น What's the weather like ใช่ไหมครูก็จะมีนี่คำศัพท์นะครับในช่องว่างเห็นปะนี่คำศัพท์ตรงนี้ cold hot cold rainy ทีนี้เรามาดูที่ตัวอย่างครับ มันเป็นคำซ้ำไม่ต้องตกใจนะครับครูยกตัวอย่างให้ดู โอเคไหมนี่คำซ้ำ cold กับ cold นะครับทีนี้มาดูที่ตัวอย่างแรกครับ For example มันคือรูปอะไรครับนักเรียนครับ รูปหิมะอีกแล้วนะครับ รูปหิมะอีกแล้ว รูปหิมะแล้วก็มีคนใส่เสื้อแขนยาวสองคนเลย เขาน่าจะหนาวนะครับทีนี้เขาบอกว่าอะไรครับ ข้อแรก What's the weather like? What's the weather like? ว่าอะไรครับ อากาศเป็นอย่างไร ใช่ไหมฉะนั้นเราจะตอบได้ว่าไงครับ ถ้าดูจากรูปแล้วเขาน่าจะอากาศเป็นไงครับ รู้สึกไงครับ หนาวไหม หนาวหรือร้อน หนาวหรือร้อน เอาดีๆ หนาวสิ เห็นไหมหิมะตกนะฮะ เราก็ตอบว่าอะไรครับ Is cold is cold นะครับ ถ้าเราเขียนไม่ได้นี่ เราก็ดึงตรงนี้นะครับ ดึง cold ลงมาใส่เลย แต่เราต้องเขียนให้ถูกประโยคนะ is apostrophe s cold แล้วอย่าลืมเติม full stop ด้วยนะครับ ประโยคทุกประโยคต้องเติม full stop นะครับ ประโยคคำตอบนะครับ เติม full stop ด้วย โอเค เพื่อรู้ว่าจบประโยค นี่ก็จะเป็นข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ใช่ไหมครับ ข้อ 2 เป็นรูปอะไรครับ เด็กถือร่มฝนตกใช่ไหมฝนตก ข้อ 3 ก็คือ hot ร้อนนี่มันร้อน ผู้หญิงคนนี้ร้อน และ 4 คืออะไรครับ หนาว หนาวสั่นเลย เห็นไหมมีหิมะด้วยทีนี้ข้อ 2 นะครับเขาบอกอะไรครับ What's the weather like? เราก็ตอบได้ว่าตามตัวอย่างแรกเมื่อกี้ is อะไรครับ ฝนตก is rainy ใช่ไหมเราก็เขียน is rainy คราวนี้ผู้หญิงคนนี้ร้อน เราก็บอกว่าอะไรครับ is hot ใช่ไหมร้อน แล้วข้อที่ 4ข้อ 4ครูว่างไว้ตรงนี้ก็จะให้นักเรียนนะครับ ได้ฝึกเขียนประโยคคำถามนี่ What's the weather like? ให้นักเรียนนะครับก็เขียน What's the weather like ตรงช่องว่างนี้เลย ข้อที่ 4 ประโยคคำถาม จากนั้นให้เขียนประโยคคำตอบด้วยว่าเป็นไงครับ อากาศเป็นไง หนาวฮะก็บอก It's cold โอเคไหมครับ โอเคหวังว่าทุกคนนะครับ น่าจะเข้าใจแล้วก็ทำได้นะครับ สู้ๆทุกคน Thank you for your attention. Bye bye, see you again.